ขายที่อยู่บ้านโนนสวรรค์พี่น้องของบ้านของข่อยดอกของผู้อื่นนี่แหละตามเบอร์โทรนี่เด้อ สามไร่ สามไร่หนึ่งงานครับพี่น้อง ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดสามแปดสามหนึ่งสี่เก้านี่พี่น้อง นี่ครับ ที่กว้างนะพี่น้องคน ตัวนี้ เกือบถึงคลองข้างหลังพี่น้องคนคลองคลองข้างหลัง ที่กว้างนะพี่น้อง ที่เป่า ที่เป่าใกล้ๆอย่างเยื้องตรงข้ามกับวัดโนนสวรรค์นี่พี่น้อง นี่แหละ ห่างจากถนนสองหนึ่งห้า ตลาดโนนสวรรค์นี่ประมาณสองร้อยเมตรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พื้นที่ คนเด้อพี่น้องหัว ไกลเติบเด้อพี่น้องคน หัว ที่สามไร่ก็เด้อพี่น้องนี่รั้วรอบขอบชิด จักบาทกะโทรหาเลยพี่น้องเด้อเบอร์นี่แหละอยู่บ้านโนนสวรรค์ตำบลโนนลังอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ก็เห็นแล้วก็อยากถ่ายให้เบิ่งซื่อดอก โทรหาพี่น้องโอเคครับสวัสดีครับ